กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง
เหี้ย
Mix Survey นะครับ
มาด้วยมา
ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นไฮไลท์ในการที่ผมเล่นเซตใหญ่นะครับ
เนี่ย หัวหัวเกมมิ่งพี่
หลายคลิปแล้วครับผมเล่นแต่เซตเล็กเล่นตัวแฝงบ้างอะไรบ้าง ก็วันนี้มาลองเล่นเซตใหญ่ครับ ดูกันว่าผมจะได้ออกหรือไม่ได้ออก แล้วถ้าได้ออกจะออกเท่าไหร่นะครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ
พี่ต้องโชว์ผมแล้วนะพี่พี่ต้องเก็บมากกว่ายี่สิบตัว
เรื่องอยู่นะ
โอเคครับ เปิดมาเกมแรกนะครับ ก็อยู่ใน map คลังแสง แปดหมื่น นะครับก็เราฉีดยาวิ่งอัดยาแก้ปวดแล้วก็วิ่งไปประตูแดงกันเลยนะครับผม
ผมมองอะไรไม่เห็นเลย ผมก็เคยใส่หน้ากากอันนี้นะ
ก็ตามแต่ว่า
แล้วไหลแล้ว
โอ้ กูต้อง ทำไมเน็ตปิงจังวะ
ใช่ครับมันปิง
ว่ากูตายแน่เลยสภาพนี้ ไม่ปกติมันไม่ปิงอ่ะ
งามใช่แล้ว
ก็ตอนนี้ฝั่งกำแพงแตกก็สับสวิตช์ไปแล้วนะครับหนึ่งตี้นะครับ ฝั่งนู้นเข้าแล้วนะครับ เรามาสับฝั่งนี้เลย
พี่เพื่อนเจอเพื่อนเจอ
โอ้
โอเคครับ ตอนนี้ถึงประตูแดงแล้วนะครับ เพื่อนผมก็สับสวิตช์เรียบร้อยนะครับเรารอประตูปลด
เปิดยังไงพี่ผมเปิดไม่เป็น
ตีมาแต่
ล็อกเลยโอเคครับ ตอนนี้ประตูปลดล็อกแล้วนะครับ เราวิ่งเข้าด้านในกันก่อนเลย ตอนนี้
โดนดักนะ
มีคน
ได้ครับได้ครับ
อยู่ด้านในแล้วนะครับ ตอนนี้ตีฝั่งกำแพงแตกนะครับ เขาอ้อมมาดักพวกผมนะ ทีสิบสามลอยมาเลยครับตัวแตกอีกแล้วนะครับ
ไม่มีนะพี่
เฮ้ย
ตอนนี้เกาะแตกไปแล้ว
เฮียไปแล้ว
เขาลุมเนตพวกผมนะ เดี๋ยวผมขอพันเบนเดตแป๊บนึง ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ
เขาอยู่เขาอยู่ข้างในเลยอะ
ในแมปคลังแสงอะไรพวกนี้นะ นานๆก็จะมาบ้างนะครับ
แล้วก็เป็น
ก็รู้บางจุดบ้างครับ จุดไหนมีคนจุดไหนมีที่เกิดอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราลุมปาเนตอัดตรงนั้นก่อนนะ เพราะว่าเขาดักกันอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็มีตัวไกลอีกหนึ่งตัวนะครับ เล่นยากนะ ไม่กล้าโผล่กันออกไปตอนนี้
รอใครอ่ะเฮ้ย
เพราะว่ากลัวแตก
Okay.
เขาอยู่ข้างๆเราหรือเปล่าเนี่ย
อืมได้ เขาเกิดมา
โอเคครับ ตอนนี้ตัวไกลยิงเพื่อนผมตุยไปแล้วนะครับ หนึ่งคน ตอนนี้ผมเหลือกับน้องเขาสองคนนะครับ
เรียบร้อยเลย
เอาพี่ผมตายนะ
ก็ รอดูครับว่าเป็นยังไงต่อ ผมอยากจะบอกว่าผมเล่นไม่เก่งหรอกนะครับเกมแบบนี้เนี่ย
แล้ว
เพราะผมไม่เคยเล่นนะผมไม่มี
ห้องหน้าเลย
เอาพี่
ประสบการณ์ในการเล่นเกมเอฟพีเอส
วิ่งยัดเลยไหมล่ะ
มาก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเราเน็ตเข้าไปก่อนนะครับ ผมจะวิ่งเข้าไปหาเขาเลยนะครับ ผมจะวิ่งเข้าไปใส่เลย วัดกันไปเลย
แล้ว
มีมี
แล้วเจ้าของบ้าน
รอด้านหลัง
มีสองตัวนะ เนี่ยมันมันชอบมาดักตรงนี้กันอะเวลาพวกเข้ามาก่อนอะ
เจ้าของบ้านของผมคือตายแล้ว
ไอ้ยา
มีตัวย่องอยู่ซ้ายมือ ถ้ากระโดดเข้าประตูนี้ซ้ายมือเลย
นี่อยู่พอผมเล่นได้นะครับนิ่งนิ่งตรงนี้
นี่พี่พี่เดินมาแล้วเนี่ยเขาเดินถือไฟฉายส่องผมมาแล้วเนี่ย
โอเคครับเขาปาระเบิดสวนมานะผมก็วิ่งสวนเขาไปหาเขาเลยนะครับตอนนี้ ตายหนึ่งนะครับตายหนึ่งผมก็ตายตามเขาไปด้วยนะครับ
ตายตายโอ้ย
โอเคครับกดเริ่มเกมใหม่นะครับรอบนี้เป็นคลังแสงแมปสามหมื่นนะครับ
ผมทำคอนเทนต์นี่
แล้วนี่
ก็ไปลุยกันเลย
ฮะ
โอเคครับเราเกิดใกล้ประตูแดงนะครับตอนนี้
แล้วผม โอ้แล้วเกิดได้มุมอย่างเนี้ยมุม sniper ผมอยู่ไหน
ก็ไปวิ่งไปสับสวิตช์กันเลย ลุย
มุม sniper ผมอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โน่สไนโนเองสองก็ยิงไหนเอา บนเขาเรดาร์
ก็สับสวิตช์ไปไม่นานนะครับ ตีด้านหลังตามมานะครับ
พี่พี่มันยิงกันอยู่
ตอนนี้มีตีด้านหลังมานะ
เฮ้ยข้างหลังมาหลังมาหลังมา
ก็ เน็ตระเบิดอะไรกันไปก่อนแล้วกันเช็คเช็คเพื่อความชัวร์
เปิดเราเปิดเรา
หยิบหมดไปแล้ว
แล้วก็วิ่งเข้าไปหาเลยนะครับตอนนี้
ไม่ต้องรีบนะ
พี่
ไปผมได้
พี่เขาดักรอรถ
แบบนี้ผมพลาดนะครับ ผมไป
ใช่ใช่
นิ้วผมไปโดน scope ครับแล้วมันเล็งเองทีนี้
หน้าประตูพี่หน้าประตูเขาดัก
ผมเอียงไปเอียงมายิงเขาไม่ได้นะครับ ผมก็ตายเลยทีนี้ โอเคครับ เกมนี้ก็น้องมันชวนผมมานะครับ
หืมปวดเหี่ยว
น้องมันอยากจะให้ผมเล่น thermal
ปวดเหี่ยวเนาะ
สวัสดีครับ
อีกนะครับแต่เกมนี้ผมเอาใส่ safe ไปนะ
น้องพี่มิกแม่งต้องเล่นไหนแล้วบอกว่า
ผมไม่ซื้อใหม่แล้วนะครับ
เออ
อืม
ผมมาเลยใส่
น้อง
safe ไป ก็จัดให้น้องอีกนะครับรอบนี้
มีไนท์ทั้งที่แล้วเนี่ย
ไหนวะ อุ้ย
ก็เก็บ save ไว้เก็บ save ไว้อยู่พี่
ไหนจริงใช่ไหมเนี่ยไหนใช่ไหม
ไหนไหนหมดตาตาเอากระสุนไหมเนี่ย
เอา
โอเคเอา
เอาดิเอานี่เอา
เอากี่นัดเอากี่นัดหกสิบพอป่ะยังไม่มีไนท์ใครเสียนะ
ปากเก่งกันเหลือเกินครับ แต่ละคนอะตอนนี้ปากโคตรเก่งเลย
เออวันก่อนไหนพี่เสียไปแล้วอันหนึ่ง
นั่นแหละ
อืมแต่เล่นกับผมไม่มีใครเสียหรอก
เล่นก็ เออมีแต่มันน่ะเสียเอาเอง
ทำไมใจกูเต้นตึบๆอีกแล้วเนี่ยพอจะเล่นไหนเนี่ย
ใช่ <laughs>
อืมอีหมกหนึ่งกูสองแสนกว่านะ
โอ้โห
โอ้โห ซื้อมาร้อยยี่สิบนัดเลยเหรอ
ไม่ไม่ซื้อมาหกสิบกับอีกสามสิบอ่ะคือกะว่ากูเอารวยเลย
เออ
พี่
อุ้ยแต่แม่งดีจริงนะพี่ถึงถึงมันแพงแต่มันดีนะเว้ย
พี่ พี่มิกอย่าลืมพี่มิกอย่าลืมเอากระสุนสี่ไปยิงไปยิงบอทด้วย
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้
โอเคครับเริ่มกันเลย
เข้าเข้าบ้านพักเลย่
ไม่ใช
ตอนนี้ thermal อีกแล้วนะครับผม
ปะเข้าบ้านพักเลยปะ
ก็ไป let's go
แค่เก้าหมื่นห้า
โอเคครับระหว่างนี้เราก็เปิด safe ห้องนอนหลักกันก่อนเลยนะครับ เผื่อได้ของแดงเด้อ
แค่สองร้อยสามสอง
ได้อะไรไม่ได้นะครับ ได้ของหนักเลยทีนี้
ขายกุญแจสองพันเท่านั้น
ผมไม่อยากจะแบกนะครับ ก็เลยให้พวกน้องๆไปนะ
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าผมให้สามหมื่นไปขายเอาเปล่า
เอาเอาไปเลยมึง
เราเราจะวิ่งไปกลางได้เลยไหม
โอ้ยเหี้ยหนักกว่าพี่
ไม่ใช่ไอ้หนักอันเลย
โอเคครับ
ก็ไม่เชิง
ตอนนี้เราวิ่งมาบ้านกลางทุ่งนะครับ ขวามือเนี่ยมี หนึ่งตี้นะครับอยู่ใน
ผมน่าจะเป็นหมวกไปรอบแล้วมั้งพี่
อาคารกลางแจ้งนะ น่าจะเขามาดักหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เข้าไปชมกันเลย
ไม่มีไม่มีปืนเจียวอ่ เลยว่ะ
โอ้ยเจ็บตา
คือปวดตามากจริงๆนะครับ เล่นแบบกลางวันเนี่ยถ้าเล่นแบบมืดอะไรแบบนี้ยังพอทนได้อยู่นะครับ
อยู่มุมดักกันหมดเลยตอนเนี้ย
และอย่างใส่มาเนี่ยมองไม่ออกด้วยนะครับว่าบอทหรือว่าคนนะ
เราในนั่งดักไงเข้าใจไหม เราต้องเป็นในนั่งดัก
ดูยากมากเลยนะ
ใช่เลยหรอกพี่เราต้องกำจัดเส้นหนามก่อนข้างหลัง
ใช่ใช่
ข้ามมาแล้ววิ่งข้ามมาแล้ว วิ่งข้ามแล้วสองตัว
มีคนมาหยิบของไหม
อยู่หลังรถอยู่หลังรถอยู่หลังรถ
ก็ถอดในใส่เซฟก่อนนะครับหัวตกนะครับอีอี
หลังรถตรงนี้นะ มาครับ
โอเคครับ เราเล่นระเบิดกันก่อนนะ
เล่นระเบิดก่อน
นี่เช็คไปก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่รู้เขาอยู่จุดไหนนะ ไม่ชัวร์
ยิงไม่ถึง
โอ้โหแล้วก็ไม่ถูกเลย วิ่งวิ่งแล้วพี่
ไอ้ตาย
ตายตายตาย
โอเคครับ เราก็วิ่งมาดูของนะว่าเขาเซตอะไรนะครับ
นี่ผมยิง
โอเคครับ เซตสาม พี เก้าศูนย์ นะครับ ก็น้องเขายิงได้นะ
นู่น
โอเคครับ ตอนนี้โมเตลมีเสียงปืนนะครับ
บทโม
มีมือสไนตรงคอกมานะครับ
เอานี่ไงกูว่าแล้ว
ตอนนี้น้องผมก็แตกไปหนึ่งแล้วนะครับ ไนท์ตกด้วย ดูเลยครับผมยังมอง
โอ้โหอยู่เต็มหมดเต็ม
หาเขาไม่เจอเลย เขาอยู่ตรงไหนขนาดใส่ thermal แล้วดูยากมากเลยครับ ผมเลยไม่อยากจะเล่นนะ
ผมสโมกอ่ะปาสโมก
โอเคครับแล้วก็เราปา smoke ไปเก็บ thermal ให้น้องมันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมี safe อยู่นะ ก็ปา smoke ก่อนไปเก็บให้น้องมัน
พี่พี่พี่ระวังระวังระวังตรงนี้ยิงระวังตรงนี้
พี่เก็บเองพี่เก็บเองเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วแถวถนนอะตรงไอ้ที่เรายิงไอ้พวกนั้นตายเมื่อกี้อะ
ตอนนี้เลยคุยกันว่านะครับถอยมาหลังข้างหลังก่อนนะครับ มาอยู่บ้านกลางทุ่งก่อน มาตั้งหลักก่อนนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ตอนนี้
ผมไม่ต้องเก็บมานะเก็บถ้าเก็บได้เก็บแค่หมวกอะ
โอเคโอเคเก็บไนท์ไม้แล้วเก็บไนท์ไม้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ยเอ้ย
ตายเลย โอ้โหขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
ลำบากเลยครับทีนี้น้องผมอีก
ตายเลย
โอ้แล้ว
สองคนก็ตุยตามไปด้วยนะครับ และไนท์ก็ตกด้วยทีนี้เหลือผมคนเดียวนะครับ ผมเครียดมากเลยช็อตเนี้ย
ไม้แตก พี่พี่มิกจะออกพี่มิกจะออกพี่มิกจะออก
ตอนนี้โดนแซนด์วิชแล้วนะครับโดนทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
มันมันยืนแบบโง่ๆเลยโคตรแน่
ตอนแรกคิดว่าด้านหลังอ่ะคงไม่มีตี้เกิดเพราะใส่ไนท์ดูมันไม่มีใครวิ่งเลยครับ
โอ้ย
แต่ความเป็นจริงเขาก็ดักอยู่ด้วยเป็นตี้ thermal ด้วยนะครับตอนนี้ผมกดดันมากนะครับ
แล้วแม่งแล้วตายทั้งคู่เลยอ่ะทีนี้
ทำไมทำไมตี้ทำไมตี้ขวาเราไม่เห็นวะ
ทำอะไรไม่ถูกนะครับอยากจะเก็บไนท์ให้น้องเขาสองคนนะครับ ผม
โอ้ยแต่กระสุนแรงมากนะ
รู้สึกเครียดมากๆเลย
กระสุนโคตรแรงอ่ะ
เกมนี้ยิงก่อนไว้ถามทีหลัง หลังก็มา
แล้วกูจะเก็บไหนพวกเองยังไงเนี่ยวะเนี่ย
ตอนนี้ผมพยายามใส่ thermal หาเขานะครับ
เจอกันที่สอง
ผมมอง
ข้างหลัง
หาเขาไม่เจอเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะ มองยากมากเลยอะตัวที่ยิงไปเมื่อกี้นี่เป็นบอทนะครับไม่ใช่คนนะ
พี่จะไป ยากจะต้อง
มีตัวย่องมาวะ
คนละลายแล้วกู ฟังหลังนะ ไม่ใช่มีตัวหยิบพุ่มไม้มา
น้อยเฮ้ยข้างหน้า
นั่นไงนั่นไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ก็ตอนนี้มีตัวย่องมานะครับ แล้วก็มีตัวอ้อมมาด้านหน้าบนถนนด้วยนะครับ
พี่ พี่ตาย
ตอนนี้
เนี่ย
ก็ช็อตนี้ก็เริ่มปา nade เช็คผมนะครับ เขากำลังเช็คดูนะครับ ว่ามีเหลืออีกไหมนะครับ
อยากเก็บคนนะพี่
ตอนนี้
กินแล้วกินแล้วกินแล้วมีอยู่
โอเค
ใช่แล้วมากดดันในพวกเองด้วยทีนี้
หาอยู่พี่มันหาอยู่
โอ้ยผมอึ้ง
หลังเอ้ยมันโดนมันโดนยิงละ
เออมันโดนมันมันใช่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 
มันโดนหลังยิงพี่ ทีนี้ตอนทีนี้พี่ก็ต้องอ้อมขวา
โอเคโอเคนั้นเดี๋ยวไปเซเว่นก่อนนะ
นี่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 อยู่หน้าพี่อยู่หน้าพี่
สองตัวเลยสิ
ผมพลาดนะครับ ผมยิงไม่โดนนะครับ และเพื่อนเขาอยู่ซ้ายมืออีกหนึ่งตัวนะครับ
มันอะไรเนี่ย
เป็นมือสไนเอ็ม
มันวิ่งขึ้นไปเก็บไหนมันวิ่งขึ้นไปเก็บไหน
หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับตอนนี้
ไม่ใช่มันวิ่งเข้าไอ้นั่น
อ๋อเหรอมันวิ่งเข้าไปเหรอ
พี่มิกพี่มิกระวังขวาด้วยนะขวามันวิ่ง
ก็นี่คือความผิดพลาดของผมนะครับ อีกอย่างเออผมก็ไม่เคยเล่นและไม่ค่อยได้เล่นด้วย
มันวิ่งผ่านบอดมั้งมันมีบอท
และยิงไม่เก่งด้วยนะครับ ก็ขอโทษพวกน้องๆด้วยนะที่เก็บมาให้ไม่ได้นะครับ เก็บมาให้ได้แค่คนเดียว
โอ้
โอเคครับ เริ่มเกมใหม่นะครับรอบนี้ผมเล่นเซตห้าอีกรอบนึง
ยิงเก่งไปก็เท่านั้นแหละเพื่อนถ้าเชิงไม่หนา
อืม
นะครับ
บอกเลย
หมวกมิกกี้เมาส์เกาะห้าปืน อาร์ พี เค นะครับ ก็มาบ้านกลางทุ่งนะครับผมมาเช็คนะครับว่าด้านหลังเนี่ยตรงที่บ้านพักเกิดหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีนะครับเลยวิ่งไป
ไหนเยอะตรงนี้มันจะรีแรงแล้ว ลบหนึ่ง ในโมเตลในโมในโม
ตรงปืนใหญ่นะ ตอนนี้มีตี้เข้าโมเตลแล้วนะครับ
เพื่อนลงฝั่งไปแล้วนะระวังฝั่งนู้นมันเอาสไนด์ตรง
หนึ่งตี้แล้วก็เกาะกลางอีกหนึ่งตี้นะครับเป็นพวกมือสไนทั้งนั้นเลยนะครับ
เกาะกลางมา
ก็กินยาแก้ปวดรอเลยครับ
สงสัยตีหลังไม่เกิดแน่เลยไม่เห็นมาเลย
ผมว่าเป็นไปไม่ได้
กระสุน
โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนผมยิงตรงกลางไปนะครับ ตอนนี้เขาเจ็บอยู่นะ
โอเคโอเค กลางตรงนี้เลย ตรงที่โผล่ตรงป้อมได้
ตรงกลางเขาทนไม่ไหวนะครับ เขาเลยวิ่งดันกันมานะ เขาไม่เห็นผมนะครับ แต่ว่าเขาเห็นเพื่อนนะ เขาไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้นะ ตอนแรกผมคิดว่าเขาเป็นบอทนะครับ ตกลงไม่ใช่นะครับ เป็นผู้เล่นนะครับ
ตายหนึ่ง
ถอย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 
ตายสอง
เข้าเข้า หมดยังครับเพื่อนหมดยังหมดยัง
มันไม่น็อกนะผมยิงตายเลยอะแต่เห็นมันวิ่งมาสองตัวเอง
โอเคครับ ผมส่องมาด้านหลังนะครับ ทุกคนเห็นอะไรบ้างไหมครับ ลองคิดดูครับ นี่มีตัวย่องมานะครับ ก็
ตายหนึ่งตายหนึ่งหลังย่องมากูว่าแล้ว
กว่าจะตายนะครับเขาเกาะห้านะผมกระสุนสี่นะ
ซามูไร
ก็คนนี้เขาเล่น เอ็ม โฟร์ เซตห้าเหมือนกันนะครับ ก็ดูของก่อนนะ
เอ็มโฟร์
นี่ไงผมเห็นแล้วในป่าในป่าทางทุ่งเลย สามสี่ห้า
โอเคครับ เราเก็บของกันเลยนะครับ ตอนนี้
เน็ตเน็ตไปได้ปะเอาเพื่อนน็อก
ตอนนี้เพื่อนผมโดนยิงน็อกไปหนึ่งคนนะครับมีคนดักข้างในนะ
เอียงดำไปแล้ว
โอเคครับเราวิ่งใส่เข้าไปเลยครับ
เจ็บเจ็บ
ไปเอาให้มันจบๆนะครับ
อยู่ในห้องที่มีกระเป๋าอยู่
เปิดทางแป๊บนึง เปิดทางแป๊บนึงครับ ไปครับ
เกาะซามูไรนี่หนักที่หมายเลย
ช็อตนี้ผมเข้ามาผมไม่เห็นเขานะเขาอยู่ซ้ายมือตอนแรกเข้าใจว่าเขาอยู่ในห้องนะครับพอเปิดประตูเขากระโดดมาจากไหนไม่รู้เขามายิงผมทางซ้ายอะ ผมก็คิดว่าเขายังอยู่ในห้องนะเมื่อกี้อะดีนะผมไม่ตุย
ระเบิด
ผมกลับไปสวนเขาทัน
ตาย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 
โอเคเรามาดูเซตเขาดีกว่านะครับคนนี้ก็ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับเจาะเนื้อและเวลาผ่านไปไม่นานเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับทุกคน
แล้วอะอาร์พีเคอะ สองตัวนู้นผมไม่เก็บดีกว่าเซตหนูทั้งนั้นเลยเอ้า
ไอ้เหี้ยดัก
เอาอีกแล้ว เพื่อนโดนละ
ตรงนี้ผมยิงง่ายๆนะครับแต่ยิงไม่ได้ไม่แตกเฉยเลยผมก็งงเหมือนกันนะผมน่าจะยิงเขาเม็ดเดียวมั้งเขาเลยไม่แตกก็เนตเช็คไปก่อนนะครับตอนนี้อันตรายนะนี่เขาพยายามเปลี่ยนจุดเล่นนะครับก็วิ่งตามเขาเลยนะครับต้องเอาให้จบนะครับไม่จบเดี๋ยวเราจะจบแทนนะครับ
ไม่ตาย
เพื่อนระวังนะ เอ เอ็กซ์ นะครับ เอ เอ็กซ์ นะ
ตาย
ก็ผมวิ่งเช็คอีกสักรอบนะครับ
เช็คสักรอบดีกว่า กลัวมีอีกอะ
ตอนนี้ผมระแวงมากนะกลัวว่ายังจะมีอีกนะแต่มีเสียงปริศนาขึ้นมาด้านบนนะครับผมก็เลยวิ่งไปเช็คดูนะเผื่อเป็นบอทหรือเปล่าไม่รู้
โอ
ผม้ยิงเขาไม่โดนเลยนะครับเขายิงผมทีเดียวผมนอนไปเลยนะครับเพราะเป็นกระสุนห้าเล่นมากี่ตาก็เจอแต่หนู
อย่าอย่าบอกนะ
พี่เราต้องได้ออกแล้ว
นะครับผมก็เลยทนไม่ไหวนะครับก็
เราต้องได้ออกแล้ว
จัดเซตหนูท่อบ้างนะครับ ในเมื่อต่อต้านไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วมแล้วครับคนดูก็เกมนี้เรามากันในแมปทีวีนะครับ ก็กินยาแก้ปวดแล้วก็หาคนเลยนะครับ
นี่อย่างนี้อย่างนี้ด้วยเหรอพี่โอ้โหด้วยกำชันหนู
ขวามือผมเนี่ยมีคนนะครับเขาเล่นโมซินเจาะเจ็ดนะเขายิงเพื่อนผมน็อกไปนะวิ่งเข้าหาเลยผมก็เกือบตายเหมือนกันนะครับแดงหมดเลย
ตายไหมพี่
เราก็มาดูศพเขาว่าเขามีอะไรบ้างนะครับโมซินสไนกล้วยนะครับทรงกล้วยนะครับทรงแบบนี้ด้านล่างผมเนี่ยเขาเป็นคนนะครับเขากำลังจะไปถอนกำลังนะ
ผมยังสวยเลย
Okay.
เราก็ไปดักกันเลย หนูท่อแปลงร่างเขามีกันสองคนนะครับอีกคนหนึ่งรอดไปแล้วนะครับแต่อีกคนหนึ่งไม่รอดนะครับ <laughs> ผมยิงเขาตายเต็มหน้าเลยนะครับ เรากระโดดไปดูของกันเลยครับ ว่ามีอะไรบ้าง คนนี้เขาเล่นสกาแล้วก็ เอ็ม โฟร์ ของบอทนะครับสายยงบ่าเขาแพงอยู่นะครับก็เก็บของกันเลยนะครับโอเคครับเสร็จแล้วเราถอนเลยได้เลยแสนสามนะครับคุณดูโอเคครับมาอีกเกมนะครับรอบนี้ก็เป็นเซตหนูท่อเหมือนกันนะพื้นที่ไร่นะครับผมโอเคลุยเลย โอเคครับ เราก็วิ่งไปด้านหน้าเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตี้สุสานเนี่ยวิ่งไปโมเตลหรือยัง หรือว่าดักพวกเราอยู่นะครับ
ฮัลโหลครับเพื่อนได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน ว่าแม่งแห่กันมาเต็มแน่เลยเดี๋ยว
รอรอรอ รอมันรอไหมครับรอไหม
ผมว่ามีน่าจะมีข้างเอ้ยนี่ไงกูว่าแล้ว
เอ้ยพี่ลองหลัง
<laughs> นี่ กูว่าแล้วเกาะกลางมาทะเลสาบทะเลสาบ ตรงกระท่อมตรงกระท่อม
รอรอรอมันมาเพื่อนรอมันมารอมา
เราโดนยิงมาจากเกาะกลางนะครับ ก็เติมยากันก่อนครับตอนนี้ reset ตัวเองกันนะครับ
โอ้เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วครับ
เขาปู smoke กันมาจะชาร์จพวกผมนะครับไม่รู้ว่าตี้เทอร์มอลหรือเปล่านะ
อยู่ สิบ บน บ้านปะใช่บ้านไม้ไหม
ใช่ใช่ใช่อยู่ตรงตรงตรงบ้านไม้เลย
ใช่ไหม
หน้าเบอร์สามหน้าเบอร์สาม
นี่ไงมาละ เฮ้ย
ไหนแน่เลยดูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะผมเล่น เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเล่นเดี๋ยวผมเล่น
เอาเพื่อนตาย
เข้าไปเล่นเข้าไปเล่น
ตอนนี้เพื่อนผมตุยไปแล้วนะครับ
หน้าเบอร์สามมา ไหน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 
งาม งามไส้แล้วเจอไนท์
เพื่อนบอกมานะครับว่าเป็นตี้เทอร์มอลนะครับก็ไม่รู้ว่าเทอร์มอลจริงหรือเปล่านะครับ
อะไรปะ ตายไปอีกหนึ่งเดี๋ยว
ก็ไปเช็คกันดูครับ วิ่งหาเลยครับ
โอ้โหไหน
ตายทั้งหลัง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งไหนแตกหนึ่ง
โอเคครับ ตอนนี้ผมยิงไนท์ตายไปตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้
ถอยก่อนนะ ผมยิงไปอีกหนึ่งเพื่อนยิงไปหนึ่งเหลืออีกสอง
เพื่อนดู ดูให้ผมหน่อยครับดูให้ผมหน่อยดูให้ผมหน่อย
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวหลังขาด
เพื่อนมาแล้วด้านหน้า
สักครู่นะครับใจเย็นเพื่อนเล่นใจเย็น
ตอนนี้เพื่อนเขากำลังดันมาหาผมนะครับ
มันเข้ามาสุสาน
เขาจะอ้อมเข้าหน้าสุสานตรงบนถนนนะครับ เพื่ออ้อมหลังผมมานะ
สองตัว
ฉีดยาแก้ปวดแป๊บนึง เพื่อนพอจะบอกพิกัดมันได้ไหมครับผมจะได้หว่านกระสุนไป
อยู่บน บนสุสานเลยแล้วก็ ผมยิงไม่ตายวะ
ไม่ใช่ยิงไม่ตายครับ ยิงไม่โดนนะครับ
หลังคาเหรอ
ใช่ น็อกอีกหนึ่งน็อกอีกหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเพื่อนตรงรถที่เพื่อนมันตาย
ระเบิด
เกมนี้อิ่มแน่นอนครับ ถ้าออกได้ออกเป็นล้านนะครับคนดู
มันอ้อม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 ไกลๆมันอ้อมไกลๆ มันอยู่หน้าผมอยู่หน้าสุสาน หน้าประตูเลย
ผมอยู่สุสานน่ะ
นี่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 หน้าประตูผมนะ
อ๋อสุสานบน
ใช่ อยู่ข้างใน
ข้างในสุสานมาเพื่อนเข้าพร้อมกันเดี๋ยวรอรอเพื่อนรอรอรอ
ใช่ใช่ ตายตายตายหมดหมด
ปั๊มปั๊บ เอ้า
สวย
ผมยิงแน่ไปตัวหนึ่งอะ เก็บไหนก่อนดีกว่า
Okay.
อุ้ยไหนไหนไหน มือสั่นว่ะมือสั่น
เพื่อนระวังนะ
โอเคครับรอบนี้เอา thermal ใส่
โอเค
safe นะครับออกเป็นล้านแน่นอนครับคุณดู
เพื่อนเพื่อนเก็บเพื่อนเก็บวิ่งเพื่อนเก็บเพื่อนเก็บแล้วออกมาเลยครับเพื่อนเก็บแล้วออก อ๋อ
เพื่อนผมอีกคนก็ได้ในนะครับ
เจอไหมเจอยัง
คือมีในสามคนนะครับอีกคนหนึ่งเขาถอดในทันนะ
โอเค ไหนเหมือนกัน
อีกสองคนเขาถอดไม่ทันนะเขาโดนผมยิงกับ
ดับให้ไว
นี่ไง
เพื่อนอีกคนหนึ่งยิงตาย
ยังไงโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โอเคครับ ตอนนี้มีอีกหนึ่งตี้นะครับ ด้านบนเรานะครับ ก็ต้องเอาไว้จบนะครับ ลุย
ตายไหม
เพื่อนเพื่อนอ้อมไปหาเพื่อนอ่ะ บนเขาบนเขาบนเขา อุ้ยเหี้ย
ผมไม่ตาย
ผมยิงเขาไม่เข้าเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเกาะอะไรนะ
ก็อะไรวะน่ะ
ก็ต้องวิ่งใส่แล้วครับตอนนี้
เพื่อนระวังซ้าย โอ้สวยจ้า
ช็อตนี้ผมตกใจเลยนะครับเห็น
กระสุนผมหมดว่ะ
เพื่อนเอาเอฟ
เกาะเขาโหเบิ่มๆเลย เจาะเนื้อนี่สุดยอดของก๊อตแล้วนะครับ ตอนนี้ผมแนะนำ
ดู
เขายังเหลือเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นมือสไนนะ
เฮ้ยเพื่อนระวังใหม่แล้ว
ว้า
ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับ
โอ้โหไหนอีกแล้ว
ไม่เยอะจัดเลย
ว่าทุกเกมทั้งคลิปนี้ผมไม่ได้ออกเลยนะครับ
ใช่ไหนเยอะมากอะ
โอเคครับ เราโดนตี thermal เหมือนกันนะ เป็นมือที่สามนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ
เล่น
มา
เราได้ thermal ใส่
ขอ
safe ไปแล้ว อิ่มๆกันเลย
สามสตรีม
ก็ผมอยากจะแนะนำสำหรับผู้เล่นทุกคนนะครับว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าเรา call เกมแบบชัดเจน mark จุดแบบชัดเจน call บอกเพื่อนให้ชัดเจนทุกๆอย่างเนี่ย ผมว่าโอกาสรอดมันเยอะมากๆนะครับ โอกาสรอดก็สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ ถ้าผมคิดดูนะ แต่ถ้าบอกมั่วๆแบบไม่ชัวร์เนี่ย เต็มตัวเลยครับว่าไม่มีใครรอดแน่นอน คือถ้าไม่ชัวร์ก็บอกกับในทีมไปครับว่าไม่ชัวร์ อย่าไปบอกมั่วซั่วนะ ก็โอเคครับ คลิปนี้จบกันไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย